นกหลายชนิดที่เราพบเห็นพวกเขาบินไปมานั้น นอกจากความงามทางศิลปะที่สายตาเรามองเห็นแล้ว นกมีคุณค่ามากต่อระบบนิเวศ พวกเขาช่วยรักษาความสมดุลให้กับระบบนิเวศ แต่นับวันประชากรของนกหลายชนิดได้รับผลกระทบและสูญพันธุ์ไปแล้วจากโลกนี้ ส่วนที่เหลืออยู่ก็ต้องปรับตัวครั้งแล้วครั้งเล่า เนื่องจากธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงและถูกทำลายอันเกิดจากน้ำมือของมนุษย์แทบทั้งสิ้น
เหยี่ยวนกเขาชิครา มีสถานภาพเป็นนกประจำถิ่น มีการกระจายพันธุ์ทุกภูมิภาคของประเทศไทย ยกเว้นภาคใต้จะมีสถานะเป็นนกอพยพ ถึงแม้ว่าเหยี่ยวนกเขาชิครา จะเป็นนกประจำถิ่น แต่ก็พบเห็นได้ไม่บ่อยนัก เนื่องจากมีปริมาณที่ไม่มาก จึงยากที่จะพบเห็นได้ โดยส่วนมากในเขตอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ จะสามารถพบได้ทั้งในแถบหมู่บ้านและในเขตป่า เขาพนมดงรัก มักพบอยู่โดดเดี่ยว แต่บางครั้งก็อาจจะเห็นอยู่เป็นคู่ ในเขตพื้นที่อำเภอภูสิงห์ยังไม่เคยเห็นเป็นฝูงแต่อย่างใด ช่วงปลายเดือนตุลาคมปีนี้นะครับ 2564 ในตอนเช้าๆ ผมกำลังขุดดินถากหญ้าในสวนหลังบ้าน ผมสังเกตเห็นว่ามันเกาะบนกิ่งไม้อยู่นาน จนผมต้องรีบไปเอากล้องกับขาตั้งกล้องมา ผมคิดว่ามันคงคุ้นกับผมแล้ว ก็เลยตั้งกล้องไว้ใกล้กับต้นไม้ ซึ่งอยู่ตรงบริเวณที่ผมขุดดินนั่นเอง แต่ทันทีที่ผมเล็งกล้องไปจะถ่ายมัน มันก็บินหนีไปซะอย่างนั้น วันต่อมาขณะที่ผมกำลังตากผ้าอยู่ เวลาประมาณสัก6 โมงเช้า ผมก็เห็นมันเกาะอยู่บนกิ่งไม้กิ่งเดิม ผมจึงรีบไปเอากล้องกับขาตั้งกล้องมา แล้วก็ค่อยๆแอบอยู่ข้างๆราวตากผ้า จึงสามารถถ่ายแล้วก็บันทึกมันได้ ตอนที่ผมบันทึกภาพวิดีโอผมก็ตากผ้าไปด้วย ลมพัดมาด้านหลังทำให้ขนของมันฟูฟ่องสวยงาม แต่ในมุมนี้มันมีใบไม้บัง แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ภาพเลย มันเฝ้ามองสอดส่ายสายตาหาเหยื่อและระวังภัย เมื่อแสงแดดค่อยๆสาดส่องเข้ามา ท้องฟ้าจากสีเทา ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีฟ้า ผมค่อยๆขยับกล้องออกไปหามุมมองอื่นๆเพื่อไม่ให้กิ่งไม้บังแต่ก็ต้องระวังไม่ให้นกมันตกใจหรือหวาดระแวง เหยี่ยวนกเขาชิครา มันกำลังผ่อนคลายอย่างสบายใจ ผมก็สงสัยตรงเท้าของมันในตอนแรกๆมันใช้เท้าข้างเดียวเกาะที่กิ่งไม้ มันยืนขาเดียว ข้างเดียวจริงๆครับ ขาอีกข้างหนึ่งมันซ่อนไว้ตรงขนใต้ท้องของมัน ถ้าเป็นเป็ดแดงมันจะยืนขาเดียวตอนที่มันพักผ่อน สำหรับเหยี่ยวนกเขาชิคราก็คงจะมีลักษณะคล้ายๆกันมันอาจจะพักผ่อนเหมือนกันก็ได้ แต่ก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้การยืนขาข้างเดียว นั่นก็คือเวลามันหมุนคอหันหัวกลับไปมองด้านหลัง มันช่างน่าทึ่งมากครับมันหันหัวกลับไปด้านหลังได้จนสุดเลยนะครับ ในส่วนที่มาของชื่อเจ้าเหยี่ยวนกเขาชิครานี้คำว่าชิคราเป็นภาษาอังกฤษนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไร อาจจะเป็นเสียงร้องชิกชิก แต่ก็ ไม่แน่นะครับแต่ดูแล้วมันคล้ายกับนกเขาชวา แต่ก่อนเราอาจจะ เรียกมันว่าเหยี่ยวนกเขาชวาก็เป็นได้นะครับพอฝรั่งมาได้ยินเราเรียกแล้วก็ออกเสียงไม่ชัดเป็นนกเขาชิคราไปซะอย่างนั้นนะครับอันนี้ผมเดาเล่นๆนะครับผม จริงๆแล้วมันเป็นเหยี่ยวคล้ายนกเขา เลยตั้งชื่อว่าเหยี่ยวนกเขา ส่วนชิครานั้นมาจาก อังกฤษครับ ก็เลย ตั้งเป็นให้มันเป็นสากลนะครับเป็นเหยี่ยวนกเขาชิครา ก็ดูภาพประกอบนะครับกับนกเขาแต่ละชนิดนะครับตั้งแต่นกเขาใหญ่นกเขาชวา นะครับ ส่วนนกเขาไฟนั้นคง ไม่ใกล้เคียงนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมโปรดช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลดการใช้ถุงพลาสติก ลดการเผาไหม้สร้างวินัยการทิ้งขยะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีมีชัยขอบคุณและสวัสดีครับผม